การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และบ่อน้ำใสสะอาด มีเจ้ากบตัวหนึ่งชื่อว่า กบน้อย มันเป็นกบที่ฉลาดและมีจิตใจดี มักจะช่วยเหล่าสัตว์ในป่าเสมอทุกเช้า กบน้อยจะกระโดดไปที่บ่อน้ำเพื่อดื่มน้ำและพูดคุยกับเพื่อนสัตว์ของมัน วันหนึ่งขณะที่กบน้อยกำลังนั่งพักผ่อนที่ริมบ่อน้ำ มันได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆลอยมาจากที่ไหนสักแห่ง กบน้อยจึงกระโดดตามเสียงนั้นไปจนพบว่ามีเต่าน้อยตัวหนึ่งกำลังพยายามปีนขึ้นจากหลุมลึก แต่ไม่สามารถทำได้เต่าน้อยดูเหนื่อยและท้อแท้มาก อย่ากลัวไปเลยฉันจะช่วยเธอเอง กบน้อยพูดอย่างมุ่งมั่น กบน้อยคิดหาวิธีที่จะช่วยเต่าน้อยมัน จึงไปเรียกเหล่ากบเพื่อนของมันมาช่วย พวกมันใช้ใบไม้และเถาวัลย์มาทำเป็นเชือก และช่วยกันดึงเต่าน้อยขึ้นจากหลุมอย่างปลอดภัย เต่าน้อยรู้สึกซาบซึ้งใจมาก และขอบคุณกบน้อยกับเพื่อนๆที่ช่วยชีวิตมัน ฉันคงไม่รอดถ้าไม่ได้พวกเธอช่วยไว้ เต่าน้อยพูดด้วยรอยยิ้ม หลังจากนั้นกบน้อยและเต่าน้อยก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกมันมักจะออกผจญภัยในป่า และช่วยเหลือสัตว์อื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือวันหนึ่ง เต่าน้อยชวนกบน้อยไปที่น้ำตกใหญ่ ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่า ที่นั่นเป็นสถานที่ที่งดงามและเงียบสงบ พวกมันเล่นน้ำและพักผ่อนอย่างมีความสุข เวลาได้ผ่านไปกบน้อยและเต่าน้อยได้เรียนรู้ว่าความเป็นเพื่อนและความเมตตานั้นเป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ว่าป่าจะกว้างใหญ่แค่ไหน หรืออันตรายเพียงใด พวกมันรู้ว่าตราบใดที่มีเพื่อนเคียงข้าง ก็จะสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้เสมอ และพวกมันก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในป่าลึกแห่งนั้นตลอดไป